เคครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันที่ เท่าไหร่วันนี้วันที่ 18 ตุลาคม 2567 มาดูครับนี่ มาดูวันนี้จะนำเสนอ การแก้ปัญหา นี่มันมีปัญหาที่เกิดขึ้นกับทุเรียนต้นนี้ก็คือ จริงๆแล้วนี่ทุเรียนต้นนี้นี่เป็นหมอนทอง ผมเสริมราก3รากเลยนะครับนี่ เสริมราก3รากเลย แต่ทีนี้นี่ตอนที่เอาลงมาเนี่ยมันสวยมากนะสวยกว่านี้อีกครับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผ่านแล้งเมื่อกี้เมษาเมื่อกี้ ร้อนมากมันก็เกือบตุย แต่ทีนี้ปัญหาที่ตามมาอีกก็คือ เรามาปลูกในพื้นที่ที่มันเป็นดินเหนียว ปัญหาคือดินก้นสระ เราก็เติมปุ๋ยเติมอะไรไปปรากฏว่านี่ หญ้าคานี่พี่เอกหญ้าคา ปัญหาที่สองตามมาคือหญ้าคา เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละตัวรบกวนมันมาแย่งอาหาร แย่งปุ๋ยแย่งอะไรนี่ มีหนำซ้ำนี่ครับ ดูดินครับนี่ ดินเหนียว ทีนี้วิธีการจะแก้ปัญหาคอยดูคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าตัวนี้มันจะรอดหรือไม่รอด มันจะตูหรือไม่ตูนะครับ ปัญหาเราก็คือดินเราเป็นดินเหนียว ทีนี้วิธีการแก้ เราจะเอา ดิน ที่เป็นดินร่วนมาเติม ค่อยๆเติมไปเราก็เอาปุ๋ยคอกมาเติมไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกำจัดเอาหญ้าคานี่ออกไปค่อยๆค่อยๆเอาหญ้าคานี่ออกไป โดยการขุดรอบบริเวณไกลๆก่อนอย่าใกล้เกินไปเพราะว่าตัวนี้มันเป็นรากมันก็อยู่ประมาณนี้แล้วครับ แต่ต้นตอนนี้เนี่ย มันก็เริ่มจะสมบูรณ์แล้วใบก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่า เราเติมทั้งปุ๋ย เราพ่นทั้งฮอร์โมนแล้วก็พ่นยา ฆ่าแมลงกำจัดพวกเชื้อราดูใบมันครับ ดูใกล้ๆใบมันเริ่มสดชื่นเห็นไหมครับนี่อันนี้เริ่มแตกยอด นี่ไอ้นี่ก็จะกลายเป็นกิ่งกระโดงนะครับนี่ ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ตัดแต่งกิ่งไปด้วยไอ้ไหนกิ่งที่ตายๆนี่อย่างเงี้ยพวกนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งไป ค่อยๆตัดไปนะครับนี่พวกนี้แล้วก็จะแตกออกมา ดูไอ้ตรงไหนที่มัน นี่นะครับก็แต่งไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ สวยงามต่อไปดูภายในอีกสัก2 สัปดาห์อีกสักประมาณเดือนหนึ่งมันจะดีขึ้นนะเราก็จะรดน้ำ ดู แล้วก็ ทีนี้นี่พอสักระยะหนึ่งเราจะเอา พวกเศษฟางพวกนี้นะพอเราทำความสะอาดเสร็จ จะเอาพวกนี้มา สุมโคนไว้เพื่อ เวลารดน้ำแล้ว น้ำมันจะได้ชุ่มอยู่ กัน ไม่ให้น้ำมัน ไม่ให้มันแห้งเร็วเกินไปนะครับต้นไม้มันก็จะเจริญเติบโตโอเคนะครับวันนี้จบกันแค่นี้ก่อนครับ